สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงนันมนัสแย้มบุตรนะคะ ทันตแพทย์เชี่ยวชาญจากสำนักทันตสาธารณสุข กรมอนามัยค่ะ ผู้ป่วยโรคเบาหวานหรือโรคความดันโลหิตสูงนะคะ อาจจะไม่คาดคิดว่าการที่เราดูแลสุขภาพช่องปากไม่ดี จะส่งผลต่อความรุนแรงของโรคที่เราเป็นอยู่ ดังนั้นในบทเรียนนี้นะคะ จะมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากตนเองกันค่ะ ปัจจุบันมีหลักฐานทางวิชาการหลายแหล่งเลยนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าการติดเชื้อในช่องปากจะนำไปสู่การติดเชื้อในร่างกายตามมา โดยผ่านทางกระแสเลือด ท่อน้ำเหลือง หรือระบบทางเดินหายใจค่ะ ทำให้เกิดโรคอื่นๆตามมาอีกมากมาย ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ในผู้ป่วยโรคเบาหวาน หากมีการควบคุมโรคที่ไม่ดี ก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาสุขภาพช่องปากตามมา ในทางกลับกันค่ะ ในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ หากมีการดูแลสุขภาพช่องปากดี ก็จะส่งผลให้การควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นไปด้วยค่ะ ผู้ป่วยเบาหวานที่ควบคุมโรคได้ไม่ดี จะเพิ่มความชุกและก็ความเสี่ยงในการเกิดโรคเหงือกอักเสบ และโรคปริทันต์อักเสบนะคะ มีหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าในผู้ป่วยโรคเบาหวาน จะมีอัตราการสูญเสียเหงือกยึดปริทันต์และการละลายของกระดูกเบ้าฟัน สูงกว่าผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานกว่า สาม เท่าเลยค่ะ โดยความรุนแรงของโรคเหงือกอักเสบ และโรคปริทันต์อักเสบ จะสัมพันธ์กับระดับน้ำตาลสะสม และระยะเวลาการเป็นเบาหวานนะคะ โดยกลไกของโรคเบาหวานนะคะ จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของหลอดเลือด การทำงานของเม็ดเลือดขาว แล้วก็การสร้างคอลลาเจน ทำให้มีความผิดปกติต่อการสร้าง และก็การทำลายของอวัยวะปริทันต์ค่ะนอกจากนี้นะคะ โรคเบาหวานยังส่งผลทำให้ต่อมน้ำลายทำงานผิดปกติค่ะ น้ำลายก็จะหลั่งได้ลดลง เกิดอาการปากแห้ง สิ่งที่ตามมานะคะ ก็คือเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนในช่องปาก การรับรสที่ผิดปกติ อาจจะมีแผลในช่องปากนะคะ และยังทำให้เกิดการติดเชื้อในช่องปากได้ง่าย ที่สำคัญคือการติดเชื้อรากลุ่มแคนดิดานะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังเพิ่มความเสี่ยงการเกิดโรคฟันผุโดยเฉพาะบริเวณรากฟันอีกด้วยค่ะ ส่วนใหญ่อาการแสดงในผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะ จะเกิดจากการใช้ยาลดความดันโลหิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยาขับปัสสาวะ ยาต้านแอลฟา หรือยาที่ออกฤทธิ์ต่อส่วนกลางนะคะ ซึ่งอาการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะคล้ายๆกับผู้ป่วยเบาหวาน ก็คือจะมีการหลั่งน้ำลายลดลง มีอาการปากแห้งนะคะ ซึ่งก็จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อในช่องปาก โดยเฉพาะกลุ่มเชื้อราแคนดิดา และเสี่ยงต่อโรคฟันผุเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับยาลดความดันโลหิตสูงกลุ่มยาต้านแคลเซียมนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะเหงือกงอกเกินโดยลักษณะที่พบค่ะก็จะพบเหงือกสามเหลี่ยมที่อยู่ระหว่างฟันสองซี่เนี่ยมีลักษณะบวมโตขึ้นมานะคะมีสีแดงฉ่ำๆนะคะเหมือนลักษณะบวมน้ำค่ะและหากทำความสะอาดได้ไม่ดีนะคะก็จะยิ่งทำให้เหงือกบวมโตนี้มีลักษณะบวมโตมากขึ้นไปอีกค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมียาลดความดันโลหิตกลุ่มอื่นๆที่ทำให้การรับรสผิดปกติไปด้วยค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยเบาหวานและผู้ป่วยความดันโลหิตสูงจะมีปัญหาสุขภาพช่องปากมากมายอย่างที่กล่าวมานะคะดังนั้นวันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากเพื่อป้องกันความเสี่ยงของการเกิดโรคที่กล่าวไปค่ะมีสามข้อง่ายๆนะคะข้อที่หนึ่งนะคะก็คือการแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งด้วยยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ค่ะโดยเน้นที่มื้อก่อนนอนนะคะเพราะว่าเป็นมื้อที่น้ำลายหลั่งน้อยเสี่ยงต่อการเกิดโรคในช่องปากมากกว่ามื้อเช้าค่ะข้อที่สองนะคะก็คือการใช้อุปกรณ์ทำความสะอาดซอกฟันเสริมค่ะไม่ว่าจะเป็นไหมขัดฟันแปรงซอกฟันนะคะหรือว่าแปรงกระจุกเดียวค่ะและข้อสุดท้ายนะคะที่ลืมไม่ได้เลยก็คือควรที่จะแปรงลิ้นร่วมด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ใส่ฟันเทียมชนิดถอดได้นะคะก็จะมีวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ หากยังมีฟันแท้เหลืออยู่ในช่องปากนะคะให้ถอดฟันเทียมออกก่อนแล้วก็แปรงฟันแท้นะคะทั้งเช้าก่อนนอนแล้วก็หลังมื้ออาหารนะคะหากไม่สะดวกที่จะแปรงฟันเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะใช้เป็นวิธีการบ้วนน้ำก็ได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะก็จะต้องแปรงฟันเทียมก่อนนอนทุกวันค่ะโดยที่ใช้แปรงสีฟันแปรงร่วมกับน้ำสบู่นะคะไม่แนะนำให้ใช้ยาสีฟันนะคะเพราะในยาสีฟันเนี่ยจะมีผงขัดซึ่งอาจจะทำให้ผิวฟันเทียมเนี่ยเกิดการสึกกร่อนเป็นที่สะสมของตัวเศษอาหารได้ค่ะหลังจากแปรงฟันเทียมแล้วนะคะก็จะต้องหากล่องหรือว่าภาชนะที่มีฝาปิดแช่ฟันเทียมในน้ำสะอาดก่อนนอนทุกวันค่ะ ในกรณีที่ไม่มีฟันแท้เหลืออยู่ในช่องปากแล้วนะคะให้ถอดฟันเทียมออกมาทำความสะอาดโดยใช้แปรงสีฟันขนนุ่มแปรงร่วมกับน้ำสบู่เหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่แนะนำให้ใช้ยาสีฟันเช่นเดียวกันนะคะอย่างที่บอกไปแล้วหลังจากที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้หาภาชนะที่มีฝาปิดหรือว่าตลับนะคะแช่ฟันเทียมก่อนนอนทุกวันค่ะหลายคนอาจจะมีคำถามนะคะว่าแล้วจำเป็นจะต้องใช้เม็ดแช่ฟันปลอมหรือเปล่านะคะขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าไม่จำเป็นนะคะเม็ดแช่ฟันปลอมเนี่ยอาจจะใช้หรือว่าไม่ใช้ก็ได้สิ่งที่สำคัญก็คืออย่างที่หมอบอกไปนะคะก็คือการใช้แปรงสีฟันขนนุ่มทำความสะอาดร่วมกับน้ำสบู่แล้วก็แช่โดยน้ำสะอาดในภาชนะที่มีฝาปิดแค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะแต่หากใครอยากจะใช้เม็ดแช่ฟันปลอมร่วมด้วยอันนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะไม่ได้ขัดข้องค่ะแต่ไม่จำเป็นจะต้องแช่ทุกวันนะคะอาจจะใช้เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้ค่ะนอกจากการทำความสะอาดช่องปากแล้วนะคะการปรับพฤติกรรมเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็เป็นสิ่งที่จำเป็นเช่นเดียวกันค่ะไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารให้เป็นมื้อ การลดการเติมน้ำตาลในอาหาร การลดความถี่ในการรับประทานอาหารหวาน และเพิ่มการทานผักผลไม้นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นการลดการสูบบุหรี่ หรือดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งการปรับพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ นอกจากจะทำให้สุขภาพช่องปากดีแล้ว ยังลดความรุนแรงของโรคทางระบบที่เราเป็นอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งนอกจากจะส่งผลดีต่อสุขภาพช่องปากแล้วนะคะ ยังจะส่งผลให้การควบคุมโรคเบาหวานและโรคความดันของเราเนี่ยดีขึ้นตามไปด้วยค่ะ การเตรียมตัวและข้อควรระวังในการมารับบริการทางทันตกรรม สำหรับในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ หากต้องมารับบริการในช่วงเช้า ควรจะมีการรับประทานยาแล้วก็อาหารเช้ามาก่อนที่จะรับบริการค่ะ เพื่อป้องกันการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำนะคะ และในผู้ป่วยที่ต้องการถอนฟัน หรือทำหัตถการที่มีเลือดออกในช่องปาก จะต้องมีการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ไม่ให้สูงเกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรค่ะ เพื่อป้องกันการติดเชื้อภายหลังการทำหัตถการนะคะ สำหรับผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูงนะคะ มักจะมียาที่แพทย์สั่งให้รับประทานมาตั้งแต่ตอนเช้า แนะนำให้รับประทานยามาตามปกตินะคะ เพื่อควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในภาวะปกติ เนื่องจากว่าในหัตถการบางอย่างเนี่ยอาจจะทำให้ผู้ป่วยตื่นเต้นหรือมีความกังวล ซึ่งจะทำให้ความดันสูงขึ้นไปอีกค่ะ ดังนั้นการรับประทานยามาก่อนเนี่ยก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเกิดความปลอดภัยในระหว่างรับการรักษานะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการดูแลสุขภาพช่องปากของผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลย อาจจะมีการดูแลที่เพิ่มมากกว่าคนที่ไม่ป่วยอีกนิดเดียวเองนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะปฏิบัติตามค่ะ เพราะว่ากรมอนามัยห่วงใยสุขภาพประชาชนทุกคนนะคะ